สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูฝนก็อยู่ที่สาขา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ ใกล้โรงเรียนนะคะ บ้านบ่อน้อยนะคะ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมคุณแม่กันค่ะ ว่าเปิด เปิดนานแล้วเนาะ น่าจะเกือบ เกือบปีได้แล้วไหมนะคะ คุณแม่คะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่สาขาบ้านบ่อน้อย เป็นจังไดแน่จ้าแม่ยอดขาย
ก็ดีอยู่ค่ะ เรื่อยเรื่อยเนาะ
เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ก็จ้า เราก็บ่ได้อยู่ในชุมชนในปานใดก็ ก็ถือว่าดีอยู่
ค่ะ
จ้า
ส่วนใหญ่เป็นถุงหรือเป็นแก้วขายดีคะแม่อยู่นี่
แก้วค่ะ
เป็นแก้วขายดีกว่าเนาะ
แก้ว จ้าจ้า
แก้วนี่ไซส์รุ่นดั้งเดิม
จ้า
แม่นบ่ค่ะ
<chuckles>
มือนึงได้ประมาณจักแก้วค่ะแม่
โอ้ ก็แล้วแต่ลูก ลางมื้อก็ได้
ค่ะ
โอ้ ยี่สิบสามสิบแก้วก็มีถุง
อืม
ได้ถุงนำจั่งซี้
ค่ะ ถุงน้ำแก้วน้ำนะคะ
จ้า
แล้วก็มีขายอาหารพร้อม
จ้า
แม่นบ่ค่ะโอ้
<chuckles> จ้า ตามสั่ง <chuckles>
ตามสั่งนะคะ แล้วแต่จะสั่งอ่าขายคู่กันก็น้ำนะคะ
จ้า
จะจะบอกว่าคือบรรยากาศด้านหลังนะคะ คุณแม่มี อ่า ศาลา อ่า กระต๊อบเนาะ บ้านเฮาเอิ้นนั่นกระต๊อบน้อยเนาะศาลานะคะ
จ้า
ให้นั่งทานอาหารทานกาแฟนะคะ ส่วนบรรยากาศนะคะ จะน่านั่งน่าทานขนาดไหนตามต่อมาเลยค่ะเรื่องรสชาติเป็นจั่งใดนะคะ ลูกค้าเพิ่นอั่นติชมบ่
ลูกค้าเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่พะนะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ว่าแซ่บอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า
รสชาติแซ่บ พี่เอ็มเอาอะไรคะ โกโก้เหรอ สะอาดเรียบร้อยมากค่ะร้านนี้ ข้างในร้าน วัตถุดิบอุปกรณ์เรียบร้อยสะอาดมาก อากาศเย็นดีเนาะแม่ ลมเย็นดีเนาะ
จ้า โอ๊ย ลางมื้ออยากนอนนำแหม <chuckles>
<laughs> เย็นๆกับนอนเว้นไปพร้อม <laughs>
จ้า มื้อนี้นมตีฟองเบิด <laughs> เอา
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
เอา ไอ้ บ่ได้ไปแมคโครมื้อคืนนี่ จั่งไปรับหละลูก
ส่วนใหญ่ อั่น ลูกค้ากินเป็นเมนูใดคะแม่
พวกชากาแฟล่ะค่ะ ส่วนใหญ่โกโก้
อืม โกโก้ เมนูหลัก ๆ เรานี่ล่ะเนาะค่ะ
แม่น
ช้อนทรงเป็นตารักดีแท้ <laughs>
<chuckles> มัน มันอันนี้ดีไหม แม่ว่าไหม
ช้อนทรงเป็นตารัก <chuckles>
โอ้ ๆ ๆ ๆ ปิดไม่สนิทเหรอ
ชาเย็น ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ แล้วก็โกโก้อีกแก้วหนึ่งนะคะ
จ้ะ
อา นะคะ ชาเย็น อร่อย <chuckles> สดชื่น หอม อร่อยไม่เปลี่ยนเลยค่ะคุณแม่
จ้ะ <chuckles> ผู้ลางคนเขาก็ว่า มากินมัน มันคือแซ่บกว่า อั่น หม้องอื่นชา
อืม
บางคนเพิ่นก็มาว่า แม่ใช้ชา ชาผงติ แม่นเขาเอิ้นแม่นบ่
ค่ะ
ชากากหรือชาผงนะเขาว่า ใช้ชานี่แหล้วลูกหล้าซั้นดอก เขาเอิ้นชาหยังกากมันตั่วแม่ อันนี้แล้วมัน
<chuckles> ค่ะ
โอ้ ชาผงหนูว่ามันบ่แซ่บพะนะเขาว่านั่น
อืมแม่นอยู่ค่ะ ผงหมู่ผง มันสิมีชามวล
เขา
อั่น เป็นสำเร็จรูปจั่งซั้นน่ะค่ะ
แม่น แม่ก็บ่ โอ๊ย จักว่าจั่งใดล่ะ แม่ก็บ่เคย เห็นชาผง บ่เคยนี่ปานใด
ขอบคุณค่ะ สำหรับสาขา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ สดชื่นมาก ชาหมดไปแล้วค่ะ ดูดเบิดแล้ว <laughs> นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ฝากร้านแหน่ค่ะ ว่าเผื่อ อั่น เพิ่นผ่านมาคือจั่งทีมงานฝนแบบเนี้ยค่ะ อยากจะแวะอุดหนุนค่ะ
จ้า
บอก ฝากร้านได้เลย
จ้า ก็ฝากร้านแหน่เด้อค่ะ อยู่บ้านบ่อน้อย ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง มหาสารคามล่ะค่ะ คันแวะผ่านมาก็แวะแหน่เด้อค่ะ
มีหยังขายนะคะแม่
<chuckles> มีกับข้าวตามสั่ง มีลาบ มีก้อย มีทุกอย่างล่ะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ก็มีน้ำอันนี้ล่ะ ของวัดนี่ล่ะ <laughs>
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ